ค่ะ โตโยต้า โคโรล่า สามห่วงนะคะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะทุกท่าน ภาษีพรบขาดปี หกสี่ นะคะ ยังต่อได้ปกติเลยค่ะ ราคาเพียง สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ รถบ้านราคาเบาๆ ขายตามสภาพนะคะทุกท่าน มีเล่มมีชุดโอนลอยครบนะคะ เครื่องยนต์ สี่ เอ ค่ะ เครื่องดีไม่ดังไม่ไอไม่ดันนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางใกล้ทางไกลได้ใช้งานได้ปกติค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะทุกท่าน เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนเลยนะคะ ช่วงล่างก็แน่นๆค่ะ แอร์เย็นค่ะ แต่สีไม่สวยนะคะ สีภายนอกตีอาบน้ำนะคะทุกท่าน ไม่สวยนะคะ ต้องไปอาบน้ำแต่งสวยกันใหม่นะคะทุกท่าน มีริ้วรอยตามรูปเลยนะคะ ราคาเบาๆค่ะ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ สภาพภายในยังดีอยู่ค่ะทุกท่าน ยังขับขี่กันได้ปกติกันแดดกันฝนกันได้สบายนะคะ ราคาถูกกว่ามอไซค์แบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อไปได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ทุกท่านสามารถโทรไปคุยได้โดยตรงเลยนะคะ ถ้าถูกใจก็สามารถที่จะติดต่อนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองได้เลยเช่นกันค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ